ครับตอนนี้นะฮะแพเสเป็ดขออนุญาตแนะนำเลย ถ้าใครที่ชอบสายเนื้อ ชอบซุปหางวัว นี่ ดูไว้ชัด บังมีน กดเข้าไปเลยคำว่าบังมีน แล้วจะได้เจอนะฮะ เจอหางวัวนี่ ของนอกครับชิ้นโตๆนี่ในแพ็คนี่ยังมีอีก วันนี้ผมจะทำการต้มนะ ผมทำการต้ม นี่เขาเรียกว่าต้มน้ำแรก ต้มน้ำแรกเนี่ย ผมก็เตรียมของมาละ ใส่ลงไป อันนี้ข่า ตะไคร้ ไอ้ต้มน้ำแรกนะฮะผมขออนุญาตต้มน้ำแรกก่อน นี่ตามสูตรของเสเป็ดนะครับ ไม่ใช่ตามสูตรของคนอื่น หัวหอม กระเทียม อยากใส่ฮาแล้วก็ใส่เข้าไปให้มันหอมๆครับ แล้วก็รากผักชีนะครับ หลังจากนั้นแล้ว ของเขามันสะอาดอยู่แล้ว ของบังมีนเขาสะอาดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราใส่ไปเลย หางมันจะได้กินชิ้นโตๆเพราะเราทำกินเอง แต่ถ้าเกิดว่าใครไปทำอื่นก็ไปแยกส่วนเอานะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะต้มน้ำทิ้งก่อนสักหนึ่งน้ำเพื่อ เขาเรียกว่าอะไร บางคนเขาไม่ชอบความคาวหรืออะไร หรือว่าได้กลิ่นสมุนไพรสักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่นะครับ จัดเรียงเรียบร้อย ใส่สมุนไพรเรียบร้อยนะฮะ เนื้อ โคนหาง หรือซุปหางวัวของบังมีน เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปว่าจะอร่อยแค่ไหน ติดตามเพจนะครับ แพเสเป็ดนะครับ แล้วติดตามใน YouTube แพเสเป็ดเหมือนกันนะฮะ หรือใน TikTok ก็เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเอามาขยายความให้ฟังว่าในช่วงต่อไป ต้มออกมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องใส่อะไรเพิ่มอีก เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะครับ ช่วงนี้เอาแค่นี้ก่อน